ครับวันนี้คุณหมอออกปฏิบัติหน้าที่นะฮะเต็ม steam เลยเต็ม steam เต็มที่เลยวันนี้นะครับเพราะว่าออกตามบ้านเลย นะปฏิบัติตามบ้านเลยเอากระมังไปด้วย กระมังแช่น้ำร้อนไปด้วยนะครับเพราะว่าแต่ละคนบางคนเนี่ย โอ้ไม่มีเวลา บอกว่าวิธีการ แช่น้ำร้อนเนี่ยนะมันสุดยอดที่สุดแล้ว คุณหมอไปเจอศาสตร์เนี้ยนะฮะที่ประเทศญี่ปุ่นครับ นะเป็นการศาสตร์การรักษา ก็ไม่ใช่ศาสตร์การรักษาบำบัดนี่แหละคือเป็นการบำบัดนี่แหละ นะ ขนาดเหล็กกล้าเนี่ยเหล็กกล้าที่มันแข็งกล้ากล้าอยู่เนี่ย มันยังอ่อนเลยนะเจอความร้อนเข้าไป มันต้องอ่อนเลย นะก็เลยต้องใช้กระมังต้มน้ำผสม กระมังแล้วก็ให้แช่น้ำร้อนก่อนที่จะมาเขี่ยเส้นรักษา นะเป็นศาสตร์ของการ นะฮะ เขี่ยเส้นศาสตร์เขมรนะฮะเป็นศาสตร์ของศาสตร์เขมรเนี่ย นะครับ เพราะแต่ละคนนี่เข้าใจผิดคุณหมอมาเยอะในหลายๆคนนะครับเข้าใจผิดคุณหมอว่าคุณหมอนวดแรงมั่งอะไรมั่งก็คือจริงๆแล้วศาสตร์ของการรักษาก็คือยืดย่นแยกนะยืดย่นแยกเนี่ยคือเส้นเอ็นที่มันตึงเกินไปนะฮะตึงเกินไปเนี่ยมันก็เกิดมีปัญหากับชีวิต นะฮะเพราะฉะนั้นชนี้แล้วนะครับวันนี้คุณหมอได้ปฏิบัติงานนะฮะเป็นวันแรกที่คุณหมอ ตั้งใจที่จะเอากระมังไปด้วยเลยใส่หลังรถไปด้วยเลย <laughs> นะฮะใส่มันเต็มที่ไป นะครับ ขอบคุณมากครับผมสำหรับผู้ติดตามและก็ผู้สนับสนุนนะฮะบางทีคุณหมออาจจะเพี้ยนไปบ้างนะครับเพราะคุณหมอเนี่ยอยู่สายจี้กงครับ อรหันต์จี้กงเนี่ยเป็นอรหันต์ที่ไม่ถือตนถือตัวเป็นหัวเราะฮ่าฮ่าฮ่ามันตะกะอูนตาบูจังกาเอ้คนโนตานามูสันได้ใหญ่เจ้าว่าตะกะว่าแปลว่าทุกสิ่งในโลกเนี้ยเราอย่าไปซีเรียสกับมันนะเหมือนหม่ำจกมกว่านั่นแหละทุกอย่างมันมีขำนะขำอยู่ในจิตชีวิตมีความสุข <laughs> ขอบคุณครับ